นี่สินะหมู่บ้านของซามูไรทั้งเจ็ด ข้าจะฟันให้ไม่เหลือซากให้ดู ข้าแหละนักดาบอันดับหนึ่ง ไม่ใช่นักดาบดิซามูไรอันดับหนึ่งก็ไม่จะโม้นะแต่ก็โม้ไปแล้ว เดี๋ยวข้าวเนี่ยจะฟันให้ดูจงดูแล้วจำเอาไปใช้ จงดูแล้วนำเอาไปใช้ไหม ปึ้งเป็นไงล่ะไม่เหลือซาก เรียบบอกเลยโหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอไฮโอนี่จังเฮ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่สิโคโนโนวะอะไรวะลืมฮันยองฮาเซโยเอ้ยมันไม่ใช่ สวัสดีภาษาญี่ปุ่นมันเรียกไงวะโอคิวาซานามุโฮกินมาโรไมคราฟแอดออน ภาษาเชียอะไรวะเนี้ย <laughs> ช่างเรื่องภาษาละกันผมคือ <laughs> ต้องเอาภาษาให้เหมือนไงคือเป็นแอดออนของซามูไรครับผมก็ต้องแบบญี่ปุ่นออกเป็นอะไรญี่ปุ่นหน่อยโอเคอันนี้เป็น skin ของ FC สร้างมาให้นะครับผมนี่ skin สีฟ้าสีโปรดผมเลยนะครับผมนี้โอเคก็วันนี้ผมเราเป็นส่วนของแอดออนซามูไรนะครับผม หรือ katana วะ katana หรือซามูไรวะ น่าจะ katana นะ <laughs> โอเคมารีวิวกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะผมยีเสกดาบนะผมให้เรา ทับฟังก์ชันไปผมฟังก์ชันบาโตเกนนะผมเนี่ยบาโตเคน มันมีแค่เดียวผมปุ๊บแล้วก็ได้ดาบทั้งหมดมาผมนี่ มีทั้งหมด7ดาบปะ7ดาบผมนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่คนดูปุ๊บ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 เป็นไง เฮ้ยแม่งเฟี้ยวเกินนี่ของเวลาถือดาบครับผม ตอนเวลาเราเข้าเกียร์นะครับผมมันก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์แบบ หมุนดาบอะคือเวลาเราตีนะครับผมมันก็จะเปลี่ยนความแรงไปด้วยนะครับผมนี่มันจะเป็นส่ง D แล้วก็C ผมแล้วก็ส่งของ B ผมแล้วก็ ไอส่ง S นะครับผมนี่แล้วก็ของ S S นั่นเองนะครับผมนี่อันแรกนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่โอเคมาดูส่วนของดาบอันแรกดีกว่าผมเป็นส่วนของเจ้านี่ครับผมนี่แบบนึงเราต้อง ทับมุมสามผมนี่มุมมองที่สามผมนี่ที่เป็นส่งดาบมานะครับผมวิธี craft ก็เดี๋ยวผมจะบอกตอนรีวิวเสร็จนะครับผมอันนี้ดาบไม้แรกผมบานนี้ผมเวลาเอฟเฟกต์ก็ไม่มีอะไรมากผมเวลาตีอย่างเดียวแล้วก็อันนี้ผมดาบไม้คล้ายๆกันเลยผมแล้วก็ส่งอันนี้ผมมีดาบสีดำ นี่ แล้วก็อันนี้สีผมนี่สีม่วงเท่ว่ะเฮ้ย นี่ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยอันที่ห้าผมนี่ จะมายุ่งทำไมจะยุ่งเหรอจะยุ่งเหรอโอเคอันที่หก ก็ส่งอันที่เจ็ดผมหรืออันนี้อันหกวะอันนี้อันที่หกโอเค อันที่หกประมาณนี้ผมนี่อันที่หกเวลาตีเราจะได้เอฟเฟกต์ตีแรงมานะผมโอเคแล้วส่วนอันที่เจ็ดนะผมอันที่เจ็ดน่าจะโหดสุดแล้วนะครับผมไปไหนแล้ววะ มานี่ซะเอาหาย มานี่ซะ เจ้าหมู ติทีเดียวแตกแล้วก็ระเบิดแล้วผม นี่โอเคเรามาดูวิธี craft กันดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมวิธี craft เราเข้าไปที่ส่วนของจุด3จุดนะผมแล้วก็เข้าไปที่รูปงงครับผมนี่ รูปงงก็จะมีวิธีบอกวิธี craft ไหมนะผมนี่อันนี้ส่วนดาบไม้นะผมน่าจะ craft ง่ายสุดแล้วนะครับผมนี่เลข2ก็ประมาณนี้ผมนี่แล้วก็อัพไปเรื่อยๆผมนี่ประมาณนี้เลยนี่ผม damage ก็200กว่าวิ่งแรงนะประมาณนี้นะผมคนดูนี่ ให้ดูช้าๆนะครับผม นี่ นี่ โอเค ยังมีของอีกอย่างนึงครับผมที่มันมาให้กับแอดออนนี้นะครับผมเป็นส่วนของไอเทมสำหรับ craft ของนั่นเองนะครับผมตุนเนเคอะไรนะเคชิทับประมาณนี้ผมนี้ดาบที่เป็นไอเทมทั้งหมดที่เขาไว้ craft นะครับผมแต่มันถ้าเล่นในคอมนะครับผมมันจะมีโอ้ยพูดง่ายผมในแอดออนตัวนี้มันก็มีในคอมด้วยนะครับผมโอเคคือในคอมมันสามารถที่จะวางดาบไปด้วยนะครับผมคือมันโคตรเฟี้ยวว่าคุณดูจะเฟี้ยวไปไหนถ้าในคอมนะแต่ในมือถือมันวางดาบไม่ได้เนาะ เสียดายเลยอะโอเค แอดออนตอนนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมคนดูสำหรับใครชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเฮ้ยนี่มันล่องหนได้โอเคโอ้เจอกันคลิปหน้าครับผมกับดาบซามูไรเดินทางผมฟิงโหดเกิน